ผู้เกียรติที่เคารพครับขบวนที่1โยธวาทิตโรงเรียนวัดง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126ฝ่ายประถมศึกษา คทากรเด็กหญิงจิรารัตน์วรรณพัฒน์ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงพิมพ์ชนกสุทธิประภา เด็กหญิงมานีรัตน์ธาดาพันธ์ คุณครูผู้ฝึกสอน ครูนายภัทราวุฒิชัยเชษฐ์นายภัทรพลราชทาและนางสาวพัชชาสวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้อำนวยการมลิวันเกิดสิรินะครับ และติดตามมาด้วยขบวน เกียรติยศ ศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่18นะครับ ผู้ถือป้าย อัญเชิญป้ายศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่18ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์และพานพุ่มพร้อมด้วยเหรียญรางวัล และถ้วยรางวัล โดยรถ Mercedes-Benz S-Class 3 ล้อนะครับ3ล้อ และขบวนริ้วธงกีฬา ริ้วธงชาติ ริ้วธงเฉลิมพระเกียรติและริ้วธงกีฬา ของโรงเรียนศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่18ทั้ง11โรงเรียนนะครับ
และตามมาด้วยโรงเรียนอนุบาลสว่างแดนดินค่ะ จำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ857 คนนะคะจำนวนบุคลากร 52 คนค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการนายสุภพพิลาโสภาค่ะและรองผู้อำนวยการนางสาววิไลรัตน์รวมออบค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงกัลยากรแสบตาเด็กหญิงพัทธิดาจันศรีนวลค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายวสุพลบุตรแก้วดรัมเมเยอร์เด็กหญิงทัศพรจิตรัตน์ค่ะ และขบวน conductor เด็กหญิงปัทิตาเหมือนเหลาเด็กหญิงจิรนันท์รัตนโสภาเด็กหญิงรัตนาพัฒน์ราชการ เด็กหญิงจิมทิกาเป้าจันทึกเด็กหญิงฉัตรปวีศรีปากดีเด็กหญิงกนกนาถแก้วคำลาเด็กหญิงพลอยใสวงหามาศเด็กหญิงกุลธิดากิ่งแก้วเด็กหญิงเกตแก้วปาลา
และตามมาด้วยขบวน แดนเซอร์ cover ลูกเสือต้านภัยยาเสพติดนะครับวันนี้จะมาโชว์พิธีเปิดด้วยนะครับขบวน นักกีฬา จำนวนมาก และคณะครูบุคลากรทางการศึกษา จำนวนมากเช่นเดียวกันมาในธีมสีชมพู นะครับซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนอนุบาลสว่างแดนดินนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นลมไปแล้วก็ดูแลกันเองนะครับ
ไปนะคะโรงเรียนบ้านดอนเชียงยืนค่ะโดยท่านผู้อำนวยการปรเมศชัยเชษฐ์ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะเด็กหญิงยิ่งลักษณ์ป้องคำสิงห์ค่ะ เด็กชายอาภิวุฒิมาราศีค่ะผู้ถือพานพุ่มค่ะเด็กหญิงทิติมารักรวยค่ะเด็กชายธนการธรรมวงศ์ค่ะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะเด็กชายธรรมดลพรรุ่งเรืองค่ะเด็กหญิงสุจิตาพันไพศาลค่ะ
บ้านดอนเชียงยืนนะครับบ้านดอนเชียงยืน ถ้าอยากกินปลาต้องไปบ้านดอนเชียงยืนนะครับ ผู้บริการปรเมศชัยเชษฐ์นะครับ พร้อมด้วยบุคลากรคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนจากบ้านดอนเชียงยืน ขณะนี้กำลังเคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับ ปีนี้พิเศษนะครับ เรามีโรงเรียนเอกชนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาศูนย์การศึกษาครั้งที่18ด้วยนะครับ โรงเรียน อนุบาลสุวรรณเทนนะครับอนุบาลสุวรรณเทน วันนี้ พานักกีฬาเข้าสู่สนามด้วยตนเองเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ในการดร.กิติพงศ์สุวรรณเทนนะครับ เพิ่งมาเดินตรงนี้ใช่ไหมครับท่าน อ๋อเดินมาตั้งแต่ตรงโน้นนะครับ สุดยอดครับสุดยอด อนุบาลสุวรรณเทนนะครับท่านผู้ในการดร.กิติพงศ์สุวรรณเทนนะครับ วันนี้มา เดินเคารพพระประธานนำนักกีฬานักเรียน ด้วยตนเองเลยนะครับ
และขบวนต่อไปนะคะจากโรงเรียนบ้านดงสวรรค์คุรุราชรังสรรค์ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะเด็กหญิงการอุตสาสุขขวัญค่ะเด็กหญิงณลินยาชมพูงามผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายวัชระเหลาลาภะค่ะ ผู้ถือพานพุ่มค่ะ เด็กชาย กันทวีวงสุโธค่ะเด็กหญิงวชิราพรนินสาค่ะและผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายนนทพรชมพูงามและเด็กหญิงพิมพาดาพงมาค่ะ
นิ่งมากนะครับ พานพุ่มนี่นิ่งมากครับ หลับก็เดินได้นะครับพานพุ่ม จากโรงเรียน
จากโรงเรียนบ้านดงสวรรค์ค่ะ
สวรรค์นะครับท่านบริการอมินตราวงเสาเนานะครับ ดงสวรรค์ ขบวนนักกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับ โยธวาทิตโรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรค์ผู้ถือป้ายนางสาวระดามุ่งสวัสดิ์เด็กหญิงกัญญารัตน์จันเฉลิมคทากรเด็กหญิงกฎชมนแสงโยธา ครูผู้ควบคุมวง นายสยมภูพืชสิงห์ ผู้ในการโรงเรียนท่านผู้ในการชยานิตรัตนวณีครับ บอกแล้วว่า เปือยทานตะวันเขามีอะไรคึกคักตลอดนะครับสำหรับโยธวาทิต โยธวาทิตจากเปือยทานตะวันพิทยาสรรค์นะครับ โดยท่านผู้การชยานิตรัตนวณีนะครับ
ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายสุพนัทเพ็ญสงครามเด็กชายสุภกิจแสงทิพย์ และเด็กชายธิวัฒน์แสงโยธาค่ะ ผู้ถือพานพุ่มค่ะเด็กหญิงกิตยาเทียมราชเด็กหญิงพัชรวดีอินทร์ค่ะ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะเด็กชายสราวุธชัยมนตรีเด็กหญิงพรมณีมนเพ็ญค่ะ
โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรนะครับ กำลังเคลื่อน ผ่านหน้าประรำพิธีเคารพท่านประธานในพิธีอยู่ณขณะนี้นะครับ โดยท่านผู้ในการพานุมาตรธรรมสาวรสกุลนะครับผู้ในการโรงเรียนบ้านหวายนะครับ น่ารักนะครับน่ารัก น่ารักกระจุกกระจิก ครูครับโอ้นักเรียนครับนักเรียน จากโรงเรียนบ้านหวายครับ
ตารมรื่นค่ะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายภูวนาถนามชมพูค่ะผู้ถือผานพุ่มค่ะเด็กชายนพรัตน์ศรีใสเด็กหญิงกัลยานามชมพูค่ะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายจิรวัฒน์พันนาโสค่ะเด็กหญิงสุภาพรดาดุดิตค่ะ
คำชนดงต้องนะครับ น่ารักสวยงามนะครับสำหรับคำชนดงต้องตามด้วยคณะครูจากโรงเรียนบ้านคำชนดงต้องครับต่อไปครับ
ค่ะโรงเรียนบ้านค้อพลสว่างยางชุมค่ะท่านผู้อำนวยการปุญญนุชจินทวันค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายวัชรพงษ์ภักดีรักค่ะเด็กหญิงสุทธิการศรีศักดิ์ค่ะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายอานนท์ไก่ขันค่ะ
โรงเรียนบ้านขอโพนสว่างยางชุมนะครับ ต่อไปครับ บ้านหนองชาตินะครับ
ผลจากโรงเรียนบ้านหนองชาติค่ะ ท่านผู้บริหารค่ะผู้อำนวยการสมสมัยหาธงชัยค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายสุกลวัฒน์ดอกทองค่ะเด็กชายชนกชน สุยุตะค่ะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายธนพัฒน์คำเลิศค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองชาตินะครับ โดยทางบริการสมสมัยหาธงชัยนะครับ
ค่ะและต
หล่อที่สุดในโรงเรียนนะครับ
ามมาด้วยโรงเรียนบ้านโพนสูงค่ะโดยท่านผู้ อำนวยการค่ะมายุรีมิโทสาค่ะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะเด็กชายดารุเดชนาชัยเงินค่ะเด็กชาย ชายปาหาค่ะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายภูชิตรักเสมอวงค่ะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายสุทธิพงษ์สารโภคาเด็กหญิง นิชามาลิจันทร์ค่ะผู้ถือพานพุ่มค่ะเด็กชายวัชรพงษ์นาชัยเงินค่ะเด็กหญิงสุดารัตน์ราชพีค่ะ
โรงเรียนบ้านโพนสูงนะครับ เราไปเยอะน่ารักสวยงามนะครับ และขบวนนักกีฬา ที่พร้อมเพรียง จากโรงเรียนบ้านโพนสูงนะครับ
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงณติมนภูคันหงษ์เด็กชายธนวัฒน์บุษาพงศ์ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองทุ่มนะครับโดยผู้บริการ ท่านนงศักดิ์เจริญชัยครับ
เด็กหญิงอนัญลักษณ์ศรีชัยเชิดค่ะเด็กชายชัยนรงค์หอมหวนค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนค่ะเด็กชายภูริชาผสมศรีค่ะ ผู้ถือพานพุ่มค่ะเด็กชายสุภฤกษ์แสนวงเด็กหญิงกนิษฐาอนุศรีผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธนโชติสิริศรีเด็กหญิงฐานิตาดอกไม้ทองค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการมาริวันเขื่อนสิริค่ะและท่านรองผู้อำนวยการนิมิตสัทธาผลค่ะ แล้วก็ขบวนรณรงค์นะคะในวันที่ 1 สิงหาคมวันเอดส์โลกนะคะรณรงค์การใช้ถุงยางอนามัย 100% นะคะ
1 ธันวาคมทุกปีนะครับองค์การอนามัยโลกกำหนดให้เป็นวันเอดส์โลกนะครับ โดยมีสัญลักษณ์โบสีแดงเป็นสัญลักษณ์นะครับ คำขวัญเอดส์โลกปีนี้นะครับ Let Communities Lead นะครับให้ชุมชน นำทางมุ่งสู่การยุติเอดส์นะครับไม่ติดไม่ตายไม่ตีตรานะครับสำหรับเอดส์โลกนะครับ1 ธันวาคมครับ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านก้อนหนองพะเนามิตรภาพที่126นะครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะโรงเรียนบ้านงอนหนองพะเนามิตรภาพที่126นะคะยังมีขบวนรณรงค์ยุงลายนะคะ
ขบวนคณะครูบุคลากรทางการศึกษา จากบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126นะครับ
เหยียบมา
ผู้ถือป้ายนางสาวสายทานชัยเดชนางสาวนภัสสรเกตแก้วคทากรนางสาวอารัญญิกาจันทร์ศรีโคตรนะครับ ครูผู้ฝึกสอนคุณครูรักพงษ์บุญล้อม และคุณครูปิยธิดาสังทองผู้ในการโรงเรียนท่านผู้ในการมริวันเกิดสิริครับโยธวาทิตบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126
ค่ะปิดท้ายด้วยขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบ้านงอนหนองพะเนามิตรภาพที่126ค่ะ
ตัวแทนโรงเรียนนะครับ เชิญธงประจำที่จุด
กับเรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต2 ดร.พลชัย สุปัญญา ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายธนงศักดิ์เจริญใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองทุ่มพุทธานุเคราะห์ ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 18 ในนามผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุวรรณเทน และโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 18 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
ติดเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 17 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานศูนย์เครือข่าย ทำให้ทราบว่าการออกกำลังกายโดยเฉพาะการเล่นกีฬาเป็นการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิต ให้แข็งแรง อีกทั้งยังสร้างความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นการสนับสนุนเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด หันมาเล่นกีฬาเพื่อเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 17 ของศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 18 และโรงเรียนอนุบาลสุวรรณเทน ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้